สวัสดีครับ ผมว่าส่วนใหญ่ทุกคนกำลังสงสัยกันอยู่นะว่าการแบ่งที่ดินเนี่ยเออมันคืออะไรนะครับทำไมแบ่งเกินเก้าแปลงแล้วเข้าจัดสรรเออแล้วแบ่งไม่เกินสามปีเก้าแปลงมันคืออะไรอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวผมจะสรุปย่อๆให้ฟังนะครับ ก็คือถ้าแบ่งที่ดินนะครับสมมุติเรามีที่หนึ่งไร่นะครับแบ่งสิบแปลงเนี้ยไม่ได้นะครับถ้าแบ่งสิบแปลงต้องเข้าจัดสรรครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะนะครับแต่ว่าแบ่งถ้าจะเข้าจัดสรรเนี่ยต้องให้ กรรมการอนุมัติต้องเข้าที่ประชุมอำเภออะไร ก็ประมาณนี้มันค่อนข้างยุ่งยากอะนะครับตามกฎหมายจริงๆก็คือถ้าแบ่งไม่เกินเก้าแปลงเนี่ยเรามีที่หนึ่งไร่นะแบ่งไม่เกินเก้าแปลงเนี่ยก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับก็แบ่งได้เลยอะไรเงี้ยไปที่ที่ดินรังวัดแบ่งไม่เกินเก้าแปลงอะไรเงี้ยก็ได้เลยนะครับ ถ้าจะเกินเก้าแปลงมันต้องยุ่งยากผมก็ไม่ชัวร์เรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็จะมีอีกก็คือแบ่งไม่เกินสามปีก็คือสมมติ เราไปซื้อที่หนึ่งไร่นะครับแต่ว่าเขาแบ่งมาจาก สามไร่เขาแบ่งมาสามแปลงอะไรเงี้ยสมมติที่แปลงคงคือสามไร่แบ่งมาสามแปลงเป็นแปลงละไร่นะครับแล้วเราไปซื้อหนึ่งในสามไร่อันนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ มันระยะเวลาไม่ถึงสามปีก็คือเขาแบ่งมาเมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราไปซื้อต่อ นะครับเราจะแบ่งได้อีกแค่หกแปลงนะครับเพราะว่าเขาแบ่งมาแล้วสามแปลงนะครับยังไม่ถึงสามปีนึกภาพออกไหมงงไหมนะครับแต่ว่าถ้าที่สามไร่เหมือนกันถ้าเขาแบ่งมานานแล้วเกินสามปีแล้วนะครับแบ่งให้ลูกคนละไร่อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราไปซื้อ ไร่หนึ่งแล้วเราจะมาแบ่งเก้าแปลงแต่ว่าเขาแบ่งมาแล้วเกินสามปีอันนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ได้แบ่งได้เก้าแปลงแต่ถ้าเขาแบ่งมาแล้วยังไม่ถึงสามปีก็ไม่ได้นะครับบางทีมีเก้าไร่แบ่งให้ลูกคนละไร่ แล้วเราเขาเพิ่งแบ่งเมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วแล้วเรามาซื้อไร่หนึ่งเรากะจะแบ่ง เก้าแปลงเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ได้นะครับเขาแบ่งมาเต็ม limit แล้วเก้าแปลงนะครับเก้าไร่แบ่งคนละไร่เก้าแปลงอะไรเงี้ยนะครับก็ให้ชัวร์นะครับเราสนใจเราเราสนใจที่แปลงไหนนะนะครับนำโฉนดเนี่ยไปที่ที่ดินเลยครับ อ่าไปถามเลยว่าเนี่ยเราจะแบ่งเก้าแปลงห้าแปลงหกแปลงเนี้ยได้ไหมนะครับติดอะไรตรงไหนหรือเปล่าช่วยดูให้เราหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเราจะได้รู้นะครับจะได้ชัวร์เลยว่าแบ่งได้หรือไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแบ่งที่ครับโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ